พี่สวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแบบไหนเอาให้ตายเลยค่ะ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างพี่เก้า
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะ
หนาวมากฮะวันนี้ถ่ายในสตูฮะ
วันนี้ถ่ายโปรไฟล์ใหม่ท่าไหน
ก็เป็นท่ารวมแล้วก็ท่าเดี่ยวครับผม
แล้วท่าเดี่ยวมันเป็นไงท่าเดี่ยว
ท่าเดี่ยวก็ยืนคนเดียวครับส่วนท่ารวมก็แบบว่ารวมกับน้องๆทุกคน
ขอสักหนึ่งท่าได้ไหมคะท่าไหน
สักหนึ่งท่าท่าเดี่ยวตึงๆ
จากที่เราแบบงานเยอะ ประสบการณ์เยอะแล้ว
ประสบการณ์มันแน่นอะเนาะ
ประมาณนี้ครับ
เอาเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยสิ
อัปเดตเหรอฮะวันนี้ก็มารวมตัวกับน้องๆครับผมต้นปีมาถ่ายโปรไฟล์ใหม่ ของค่าย STMD ครับผมแล้วก็มีแบบว่าโปรไฟล์เดี่ยวของแต่ละคนมีโปรไฟล์รวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอีก ของผมอีกรอบหนึ่งเพื่อแบบว่านำไปขายงานให้กับลูกค้าต่างๆไปใช้ไดคัตอะไรแบบนี้งานครับ
โปรไฟล์เดี่ยวที่เก้านี่ก็ หนึ่งเล่มแล้วมั้ง
อันนั้นอ๋อเพิ่งจบไปฮะ photobook ครับผม แวะขายนิดนึงเผื่อเหลือตกค้างแล้วก็สามารถยังสั่งซื้อได้ ครับผมก็ฝากด้วยฮะ
ปิดไปแล้วไม่เหรอปิดไปแล้วที่เมื่อวาน
ก็เดี๋ยวเผื่ออาจจะแบบว่ามีใครแบบมาอ้อนๆแบบมาขอนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ขอฟรีได้ไหม
เรายังเหลืออยู่ไหมฮะมีแจกพี่ๆเขาปะ
เออ ป่าเกินพี่ก้าวจ่ายไง
พี่วุฒิบอกสั่งทำไม่ทันแล้วฮะ ครับผม
อ่ะ พูดถึงหน่อยของเรา งานที่แบบ
ผลงานเหรอครับ
ถ่ายปิดกล้องไปยังคะ
อะไรนะครับ
ปิดกล้องไปหรือยังคะ
ปิดกล้องไปหรือยังถ้าละครตอนนี้คือ ตั้งแต่คือพักกองคือตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาถ่ายนะแต่เร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีผลงานแบบว่าที่เพิ่งถ่ายไปก็จะมี MV ให้กับวง T-pop วงหนึ่ง ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวก็ มาพูดคุยกันนะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเป็นค่ายข้างนอกครับผมก็เป็นค่ายน้องใหม่ ครับผม น่ารักสดใสฮะ
ปีนี้จะได้เห็น อะไรผลงานอะไรของเก้าอีกบ้างคะ
ก็จะมีแบบพรีเซนเตอร์ทั่วไปเลยฮะก็ตอนนี้ถ่ายพรีเซนเตอร์ไปแล้ว2ตัวฮะก็รอ on air อยู่ แล้วก็กำลังรอวางสินค้าอยู่ ครับ
เอาพูดถึง photobook หน่อยสิมันเป็นไง photobook เราเนี่ย
photobook ก็ไปถ่ายทำที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นครับผมก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปเป็นการแต่งตัวแบบว่าก็คิดกันกับพี่ๆทีมงานนะว่าอยากแต่งตัวแนวประมาณไหนอยากถ่ายเมืองประมาณไหนเป็นไวฟ์แบบไหนอะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบส่วนใหญ่ที่ผมเคยถ่าย photobook มาเนี่ยหรือถ่ายนิตยสารมามันก็จะเป็นแบบว่า
แฟชั่น
แนวแบบแฟชั่นแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่า เป็น portrait ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยพอคราวนี้แบบว่าอยากให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นก็เป็นแบบ snap ทั่วไปเลยก็ใช้ชีวิตปกติ ก็มีตั้งแต่แบบตื่นนอน ตั้งแต่เที่ยวเล่นหรืออะไรเงี้ย
เรียกว่าเราใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในลุคครั้งนี้มากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับก็พยายามแบบว่าใส่ความเป็นตัวตนให้พี่ๆน้องแฟนคลับเห็น มากขึ้นแล้วก็จะ รู้สึกว่าอยากจะทำแนวแบบเนี้ย แบบทุกๆปี
เก้าได้เห็นแบบ ตัวอย่างเขาเลือกมาแล้วหรือยัง ได้เห็นตัวอย่าง
ช่วยกันเลือกมาแล้วฮะช่วยกันเลือกมาแล้วก็ได้ประมาณกี่หน้านะพี่วุฒิ80 กว่าหน้าครับผมก็เดี๋ยวเดือนนี้เราจะมีนัดรับกัน
หน้าไหนหล่อที่สุด
ใช่ หน้าไหนหล่อที่สุด
หน้านี้หรือเปล่า
หน้าที่อยู่ตรงนี้แหละครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีแบบแฟนคลับ
ชงพี่เขาชงมาเองนะ ผมไม่เคยมั่นใจอะไรแบบนี้เลย
เราโปรไฟล์จะมีเจอแฟนๆรับยังไงมันไง
ก็จะมี เป็นแฟนไซน์ก็คือเซ็นไปเซ็นไปรับของแล้วก็เซ็นแล้วก็เดี๋ยวไปรับเองกับมือครับ
ก็เรียกว่าจะได้เจอแฟนๆแบบใกล้ชิด
ก็ จะได้เจอแฟนๆครับผม
เตรียมตัวยังไงบ้างไหม
เตรียมตัวยังไงก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยฮะก็แบบว่าปกติเจอกับพี่ๆน้องฮะ ทำตัวแบบให้มีความสุขมากที่สุดหัวโล่งๆแล้วก็ไปพูดคุยกันอะไร
พี่ก็ได้รับมุกเป็นแฟนทันไหมคะตอนนี้
อะไรนะครับ
มุกจากแฟน
แฟนที่แฟนเล่น
ทันบ้างไม่ทันบ้างครับบางทีแบบว่ามุกจากในแบบพวกแอปโซเชียลต่างๆถ้าแบบว่าบังเอิญแบบเคยได้ดูอะไรเงี้ยก็จะทันบ้างแต่ถ้าส่วนใหญ่ที่แบบว่า มันไวมากอ่ะแบบเพิ่งเกิดขึ้นแบบเป็นไวรัลแบบวันสองวันอะไรเงี้ยมาแบบก็ไม่ทันบางที
อยากฮอปอย่างเงี้ยรู้ไหมฮอป
อันนี้ทันแล้วครับ ฮอปกับเหยิน
แล้วเรารู้จักไหมชีเสิร์ฟอ่ะชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟก็รู้จักครับ
จะเสิร์ฟบ้างไหมช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เสิร์ฟบ้างไหมเสิร์ฟอยู่ครับเสิร์ฟเรื่อยๆเลยฮะ
อยากเสิร์ฟเดี่ยวหรือเสิร์ฟคู่
ได้หมดเลยครับ
หลายหลายคนอยากแบบอยากได้แบบเสิร์ฟคู่จะมีโอกาสได้เจอเสิร์ฟคู่บ้างไหม
เท่าที่ได้ยินมาก็ มีอยู่นะมีอยู่นะ
อ๋อเร็วๆนี้หรือเปล่า
ใช่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ จะเป็นผลงานอะไรก็
ไม่ถึงใครไม่เกินรอหรอพวกพี่ไม่เกินรอหรือว่าพี่ก้าวไม่เกินรอ
ทุกคนครับที่รอ
ลุ้นรอให้ได้เสิร์ฟคู่เมื่อไหร่คะ เป็นว่า
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ฮะ
ตั้งตารอไหมคะ
ตั้งตารอได้เลยฮะ
ตั้งตารอได้เลยใช่ป่ะ
ได้เลยครับ
แล้วจะมีอะไรอย่างอื่นบ้างไหมกับแบบได้เจอพี่พีบ้างไหม
อะไรนะ
จะได้มีงานคู่อะไรอย่างอื่นบ้างไหมที่แบบเป็นผลงานให้แฟนได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันฮะแต่ก็แบบว่าเวลาแบบว่าได้ยินแบบว่าพูดคุยกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็แบบว่าแบบ คนเขาก็แบบว่ามองเห็นแบบว่าอยากจะมาแบบว่าอยากมา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอยากมาลองสองคนเราสองคนดูอีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยินแบบนี้มาอะไรเงี้ยก็เขาก็ถ้าผมคิดว่าถ้ามันจะเป็นโอกาสเนี่ยก็คงแบบว่าเขาคงรอโอกาสอยู่หรือว่าแบบว่าพยายามหาโปรเจกต์หรือหาอะไรมาให้พวกเราทำอยู่ ครับผมก็อยากให้ พี่เลี้ยงน้องทุกคนแบบรอ ตั้งตารอ
แล้ว เรามีโอกาสไหมคะ
มีโอกาสอะไรครับ
มีโอกาสติดไหมคะ
อะไรนะฮะ
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามีโอกาสเจอเขาบ่อยๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเลยครับ แทบไม่ค่อยได้เจอกันเลยช่วงนี้ก็
แล้วเราจะหาโอกาสไหม
ตั้งแต่เจอกันล่าสุดก็เป็นที่ งานมูลนิธิครับผม
แล้วอยากจะหาโอกาสไหม
จริงๆก็อยากเจอครับจริงๆก็อยากเจอ
ก้าวนอกจากงานเราอยากทำงานอะไรกับน้องคะงานเป็นพรุ่งนี้ก็มีแล้ว
งานอะไรนะครับแฟนมีตก็มีแล้ว
แฟนนี้ก็มีแล้ว
ก็คงอยากกลับไปแบบว่าถ้าให้เลือกได้นะอาจจะเป็นแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบว่างานที่มันแบบเบาสมองแล้วก็สนุกอะไรเงี้ย ใช่ฮะ
เครียดหรอ
เปล่าช่วงนี้ต่างคนต่างงานยุ่งไงถ้าเป็นงานอะไรสักอย่างที่แบบว่าอยากให้กลับมาเจอกันแล้วมันแบบมันสนุกแบบบรรยากาศมัน happy ก็น่าจะเป็นงานอีเวนต์ครับ ใช่
ไม่ค่อยได้เจอแต่ก็ได้คุย
มีได้คุยบ้างครับ
ค่ะย้อนกลับไปที่
ทำตาแข็งใส่ผมทำไม
นั่นแหละก็ไป อ่ะ
ครับผม
ย้อนกลับไปที่บอกว่ามีงานพรีเซนเตอร์สองตัว
ฮะ
ตัวนึงได้ข่าวมีแฟนๆไทยเราก็ก้าวถูกด้วยใช่ไหมนะ
โอ้โห ถ้าเป็นแฟนๆผมก็ต้องทายถูกอยู่แล้วล่ะครับ เขาใบ้ซะขนาดนั้นเชียว
เราได้เห็นไหมเราได้เห็น
ได้เห็นครับได้เห็นครับก็เร็วๆนี้แล้วครับอาจจะเป็นเดือนนี้แล้วที่สินค้าจะออกมาวางจำหน่ายหรือว่าเป็น ad หรือเป็นอะไรต่างๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งยังบอกไม่ได้ฮะยังถ่ายยังไม่เสร็จเลยแต่ภาพนิ่งอะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่แบบ ad ฮะ
เป็นไงคะกับเราถึงการทำงานของสองแบรนด์ใช่ไหม
โหรู้สึกเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากๆแล้วก็แบบว่าผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็จะพยายามถ่ายทอดตัวตนแบบว่าของตัวเองภายใต้แบรนด์ให้ได้มากที่สุด ครับ
แล้วคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา
เขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมแหละอาจจะเป็นแบบตัวตนที่ชัดเจนหรือว่าตัวตนของผมที่มันใกล้เคียงกับแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มันอาจจะไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบเขาอยากอาจจะลองอะไรแปลกใหม่
มีหมวดไหนที่ยังไม่ได้ จับไหมคะ ในบ้านของลูกค้า
หมายถึงว่าสินค้าเหรอฮะที่ยังไม่เคยจับเหรอ
หมวดไหนหมวดไหน
หมวดไหน หมวดอาหารเนาะยังไม่เคยจับเลยใช่ แว่วๆมาก็เหมือนก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่า ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์อะไรอย่างนี้มาบ้างก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนอยากเลี้ยงสัตว์มากๆอยู่แล้วฮะ ครับ
เรียกว่า
ใช่ฮะยังว่างอยู่ครับยังได้อยู่ฮะอาหารก็ ไม่เคยเลย ยังว่างอยู่ครับผมหน้าตาก็กินอร่อยครับ ไม่ถึงเวลากินนะฮะเวลาอาหารกินใช่
ปีที่แล้วพี่เก้าพูดถึงเรื่องงานเพลงไงแบบ
งานเพลงใช่ไหมฮะก็ตอนนี้ก็ กำลังหาพยายามแบบว่าขอฟัง แบบว่าขอฟังแบบ cover จากคนนั้นคนนี้อยู่แบบว่า produce ทำเพลงอะไรเงี้ยก็อยากได้แบบแนวเพลงที่แบบตรงกับตัวเองมากที่สุดแล้วก็แบบว่าทำนองที่ตัวเองชอบ
แนวไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นหาทำนองแหละครับแล้วก็เดี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ยอาจจะมาทำใหม่อีกทีอะไรเงี้ย
แนวไหนคะที่อยากลอง
จริงๆผมอยากทำแบบว่าแนว soul แบบแนว ballad ที่เป็นแบบว่าเล่าเรื่องราวอะไรที่แบบเล่าได้เรื่อยๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบว่าวนกลับมา hook แล้วเป็น hook อะไรแบบนี้อยากลองแนวที่เป็นแบบเล่าเรื่องอะไรเงี้ย เนื้อเยอะๆเนื้อไม่ซ้ำ
คิดว่าเราแต่ง คิดว่าเราแต่งเองเลยไหม
อาจจะช่วยครับเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นเก่งขนาดแบบว่าเขียนเพลงเองขนาดนั้นอาจจะแบบว่า พยายามเล่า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 แล้วให้เขาแบบว่าขัดเกลาได้มากที่สุด ครับ เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับพี่ ฝากด้วยฮะ
พี่คุณไม่ได้
เอา ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะก็พยายามจะทำกันบ้านแล้วก็หาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับผม
อ่างั้นก็แปลว่าแบบต้องรอดูเนาะ
ครับผมต้องรอลุ้นแล้วก็ฝากเอาใจเชียร์ด้วยฮะ
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวมันจะถึงแบบประกาศของงานบอลชอบแล้ว
ใช่อีกไม่กี่วันก็
รอบนี้คุณจะมาในตำแหน่งอะไรคะ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับว่ามาในตำแหน่งไหน เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
รอบนี้เราคิดว่าเราจะได้แชมป์กับเขาบ้างไหม
แชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้นะแต่ปีนี้เนี่ยกดดันตรงที่ว่าปีที่แล้วผมยิงจุดโทษไม่เข้า ปีนี้ก็เลยต้องกลับมา
ปีนี้ก็ไม่เข้า
ถ้ามีโอกาสได้ยิงก็อยากจะต้องยิงให้เข้า
อ๋อ ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะยิงตั้งแต่ในเกมให้มันเข้าเลยอะ
ต้องช่วยกันดิ อะไรนะ
ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะยิงแต่ในเกมเราจะต้องรอลูกโทษอย่างเดียวเลยเหรอ
ในเกมอ่ะมัน ภาพจำมันไม่เท่ากับตอนยิงจุดโทษนะฮะ ในความรู้สึกผมแต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากยิงทั้งในเกมทั้งจุดโทษ
ไม่แต่ถ้าเรายิงแบบสวยๆเข้ามันก็เป็นภาพจำเดี๋ยวมันก็ slow slow อยู่นะ
กล้องมันไวครับมองไม่ค่อยทัน
อ๋อ แล้ว
เพราะว่าปีที่แล้วผมจับบอลแต่ละครั้งกล้องยังจับผมไม่ทันเลยมันไวมันเกิดขึ้นไวมาก
แต่เราคิดว่าเราจะยิงขอยิงเข้าก่อนทีมชนะไม่ชนะไม่รู้
ครับผม พอยิงเข้าก่อน
อ๋อ
ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่รู้เหมือนกัน
ให้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
แต่ถ้ารอบที่แล้วปีที่แล้วเราเป็นรองกัปตันนะมันก็แบ่งภาระไว้
มันก็คงเป็นอีกหนึ่งส่วนแล้วที่ผมยิงจุดโทษไม่เข้าเพราะกดดัน แล้วตอนที่ไปยิงอะผมยืนเดินไปบอกพี่บอยผมมั่นใจมากพี่ แล้วพอไปยิงเอง
อ่ะแล้วคุณคิดว่าปีนี้ถ้าแบบ ถ้าเลือกได้อยากอยู่กับใครอยากให้ใครอยู่ทีมเรา
อยากให้ใครอยู่กับทีมเราบ้างใช่ไหม
ใช่ ที่คิดว่าจะเป็นตัวช่วย หรือตัวนำโชคให้เราอะไร
จริงๆผมไม่ได้อยู่ที่ฟอร์มฮะ ผมคิดว่าอยู่กับใครสบายใจผมอยากอยู่กับคนนั้นนะ ใช่
แล้วมีใครไหมที่แบบว่าเอ้ยไปอยู่ตรงข้ามเลยอยู่ตรงข้ามเลย
ไปอยู่ตรงข้ามเลยอะเลือกยากมากเลย
ทุกคนเหรอหรือว่า
เอาจริงใครก็ได้ให้อยู่ด้วยกันหรือแบบว่าแบ่งก็แบบว่าเล่นกันสนุกสนุกครับไม่มีใครแบบว่าเล่นกันแบบซีเรียสมาก
แต่เราก็จำเราก็เลยยิงไม่เข้า
อันนั้นคือผลงานส่วนตัวครับ ใช่ฮะ
พี่ก้าววันนี้มีงานในประเทศแล้วมีแผนงานต่างประเทศไหมคะ
ปีนี้มีแผนงานในประเทศต่างประเทศเยอะมากเลยนะก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเที่ยวกันกับ พี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเองที่ฮอกไกโดเป็นฮอกไกโดแรกของผมเลย ใช่ก็ไปเที่ยวฮอกไกโดแล้วก็ อาจจะมีไป อังกฤษตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนงานคุยอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นงานแบบส่วนใหญ่เป็นงานแบบท่องเที่ยว ใช่ฮะ ใช่ฮะดีใจมากๆเวลาที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่มีงานที่แบบว่าได้ไปเที่ยวกับพี่วิ่งน้องแฟนคลับหรือแบบว่า ผู้ใหญ่พาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี เหมือนก็จะมีทัวร์เหมือนที่ไปอียิปต์รอบที่แล้วปีนี้อาจจะเป็นทัวร์ยุโรป 3-4 ประเทศแทนใช่ fan meet เหรอฮะ fan meet ก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบช่วงสิ้นปีฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบแล้วกันเรื่อยๆส่วนใหญ่มันจะเป็น fan meet ต่างประเทศมันจะอยู่ในช่วงแบบว่าช่วงท้ายๆปีหมดเลย ครับ ก็มีประมาณนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรก็ จริงๆมันก็มีอีกเยอะที่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมถือเคล็ดถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไป ใช่ฮะ
พูดไปเยอะแล้วนะ
ไปเยอะเลยนะ
อันนั้นคือได้ไปชัวร์แล้วฮะ ถ้าไม่ได้ไปก็
งั้นให้พี่ก้าวฝาก
ครับผม ก็
แฟนๆหน่อย
ฝากน้องๆได้ไหม ครับผมก็ฝาก ครับผมก็วันนี้ก็ มารวมตัวถ่ายโปรไฟล์นะก็ยังไงก็ฝากน้องๆ STMD ทุกคนด้วยน้องทุกคนแบบพร้อมที่จะทำงานมากๆน้องๆแล้วบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีแววที่จะเป็นแบบว่าไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือเป็นนายแบบนางแบบอะไรอย่างเงี้ยน้องๆทุกคนเก่งมากอยากให้ทุกคนแบบว่า เปิดใจแบบว่าลองเลือกน้องๆไปทำงานดู แล้วก็ฝากน้องเก้าด้วยครับ
ของการอ่ะ
น้องเก้าด้วยครับภายในปีนี้ก็จะมีผลงานมา อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผมไม่ว่าจะเป็นผลงานส่วนตัวเองผลงานโฆษณาเองผลงานละครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับฝากด้วยครับ
สุดท้ายฝากอย่างหนึ่งวาเลนไทน์แล้ว
จะวาเลนไทน์แล้วเหรอฮะ
หัวใจยังว่างอยู่หรือเปล่าคะหรือไม่ว่างคะ หมายถึงว่า
หัวใจยังว่างอยู่ฮะแต่ตอนนี้ที่ไม่ว่างคือคิววันวาเลนไทน์ไม่ว่าง ใช่
ก็ยังไง
ผมได้มอบให้กับ แฟนๆของผมเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อ
จะไปมีนัดรวมกินหมูกระทะกันครับ
สี่เล่า
ถ้าพี่ๆว่างชวนไปได้นะฮะ
แล้วมีแขกรับเชิญไหมคะ
แวะไปได้นะครับ
มีแขกรับเชิญไหมคะ
แวะไปที่โต๊ะให้พี่ไหมคะ
อะไรนะฮะแขกรับเชิญก็พี่ๆไงฮะ ไปมีให้ครับมีให้ถ้าพี่ๆจะไป พี่ๆจะไปกันกี่คนลงชื่อได้เลยนะฮะ แล้วก็เอาหัวใจไปแปะผมด้วย ครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าร้านให้เลยครับ
กินหน้าร้านเหรอ
เสื่อม้วนนะ ล้อเล่นครับพวกพี่ไปทั้งทีผม จัดให้โต๊ะดีๆอยู่แล้วฮะ
คือพี่เก้าเลี้ยงใช่ไหม
งาน14นี้
โต๊ะหลังร้านครับ14นี้ครับใครที่น่าจะปิดแล้วเนาะพี่วุฒิเนาะ ปิดเต็มแล้วเต็มแล้วครับผม
เต็มแล้ว
พี่ต้องไปลงชื่อเหรอ
นี่ต้อง
ใช่ พวกพี่ไม่ต้องลงชื่อฮะ
แต่พี่ลงใจได้ไหม
ลงได้ครับ
เอางั้นฮัลโหลตัวเองฉันเพิ่มนะ
ครับผมฝากด้วยฮะก็ฝากถึงแฟนคลับผมที่ดูอยู่แล้วก็วันที่ได้ไปวันที่14 กุมภาพันธ์เนี้ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะทำหัวไปให้โล่งนะเราไปสนุกกันที่งานครับ ฝากด้วยครับ
Welcome to Star Society.